โอเคต้อนรับกลับสู่สงครามอ่างอาบน้ำนะครับ นี่ Bathtub War เดี๋ยวนะเราจะเลือกเป็น tvman ดีกว่านี่ อะไรลงมาตายเลย พ่อคุณ อะไรเนี่ย <laughs> เท้ายังไม่ทันแตะพื้นตายแล้วเดี๋ยวโคตรโหดเลย ไม่เจอทีวีพันซะหน่อย ลิทหมัด tvman เฮ้ยงั้น การเดินทางเฮ้ยเดี๋ยวอะไรตัวเองเป็นอะไร นี่ปึ๊บ ฉายซะหน่อยดิปี๊ดปี๊ดปี๊ดตัวเอง เฮ้ย อุ้ยครูดาว ฟื้อ นี่แน่ฉาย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 เออ นี่แน่อ้า เรียบร้อยฆ่าไปหนึ่ง โดยลำแสงของทีวี เสียเลือดเหมือนกันนะแน่ตัวเอง ฆ่าฆ่าเรียบร้อยช่วยเพื่อนฆ่า โหตรงนั้นนี่ ไม่มีฝั่งเราเหลืออยู่เลยอะ บ้าแล้วทำยังไงเพิ่มเลือดได้บ้างเนี่ย มีเพิ่มเลือดได้ไหมอะ กดไม่ได้อีกเพิ่มเลือด พ่อคุณ มีเลือดเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห สี่ขาไม่ใช่สี่ขาสามขา จะสู้ไงก่อน โอ้ยฉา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 ย อยู่ใต้ตูดมันอะอยู่ใต้ตูดปลอดภัยไหมอ่ะหนีหนีหนีปึ๊บปึ๊บหนีดีกว่า ใต้ตูดก็ไม่ปลอดภัยเฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวพี่ดิว เฮ้ยพี่ดิวเล่นอะไรเนี่ย หายไปแล้วเฮ้ย เจ้าไซแอนทิส โอ้ยโดนไล่ยิงเลยเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไร วิ่งมาชนอะไรเนี่ย โปลิสใช่เปล่าวะ ไม่รู้เลยใช่เปล่า เดี๋ยวก่อน รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี โห มันเดี๋ยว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 ปึ๊บปึ๊บอ๊บหายหายก่อนหาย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 ไปไหนหายอยู่นี่โอ้หลบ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 แบบสวนเลย อ่าเสร็จพี่ดิวเสร็จพี่ดิว พี่ดิวมาช่วยครับพี่ดิว โอ้ยต้องจัดการเจ้าตัวเล็กๆก่อนใช่ไหมเนี่ย ตัวใหญ่ๆคงไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นจัดการพวกเห็บหมัดก่อนแล้วกันรอบนอก ไม่มีเห็บหมัดเลยเมียตัวใหญ่นั้นตัวเป่งๆนั่นเลยอ่ะ หาเหยื่อก่อนตอนนี้โอ้โห พ่นพ่นพิษต่างหาก อ่าช่วยเขาหน่อยแต่แตะเล็มเล็ม เล็มเล็มแล้วหนี สู้ไม่ได้อ่า ถือว่าเรียกว่า ตอดแล้วกันตอดเล็กตอดน้อย แบบพองามๆตอดเล็กตอดเอ้ยอย่าหันมาที่นี่ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่าเดี๋ยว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 ปึ๊บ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 หาย ถ้าไม่ตายหายแล้วจ้า ปึ๊บมาอยู่นี่เฮ้ยมันตามมาวะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บหายปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหหายไปแล้ว หายไปไหนเฮ้ยหายมาโผล่ใต้ตูดมัน ใช่หรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยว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 อันตรายอันตราย โหเพียบเลยอะไม่มีฝั่งเราเลยอะ เราจะรอดไหมเนี่ย ยิงไป เออยิงไปยิงไปดีมาก นี่ดีมาก โอ้โห เหนื่อยเลยพี่ดิวแมน มา เจออาวุธฉันหน่อย แค่นี้เหรอ ตายไหมเนี่ย โอ้ย บ้าจริงลืมกดแคปล็อก โอ้ยมาแล้วมาแล้วปึ๊บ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 หายปึ๊บ ตั้งหลักเขาเรียกว่าตั้งหลัก รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดคน โอ้โหไอตัวนี้มาโอ้โหฝั่งเราไม่มีเลยตายละยืนยืนต้นตายเลยตัวนี้ โอ้เจ้านั้นโหดมากเลยเจ็ตแพ็กเหรอ โอ้มันกวาดเกลี้ยงเลยอะตัวเองเดี๋ยว เดี๋ยวฟึบฟึบหายก่อนอันตรายละเดี๋ยวหลบที่ซอกตึกแป๊บหนึ่ง มีตัวอะไรแถวนี้ไหม เก็บก่อน ไม่มีเลยโล่งถนนโคตรโล่ง นี่ช่วงสงกรานต์ปะเนี่ย เอาละครับ โอ้โหอ้าพี่ไททันเรามาแล้ว อย่างนี้ พอสู้ไหว โอ้ น่าสนใจเอ้ยเจ้าตัวจิ๋วๆอยู่ตรงนั้นให้เป็นหน้าที่ของเดี๋ยวแล้วตัวนี้เป็นฝั่งเราปะวะ ให้โอ้โหบัสซอก็มา จะรอดไหมเนี่ย มา นี่แสงใหญ่กับแสงเล็ก ในหู บัสซอโดนเหยียบหัวหลุดเลย อ๋อ อ๋อปา ว้า ว้า หวัดดีตาแว่น แว่นดำใช่ไหมเนี่ย วิ ไปทำอะไรนู้นน่ะไททันกระโดดอยู่ข้างบนเนี่ย วืบหายตัวแฟบ อ้าวนี่ก็ จะรอแร่แล้วเนี่ย หวัดดีตัวเองเฮ้ย นี่ ตอดไปตอดไป รู้สึกไม่ค่อยได้ฆ่าใครเลยอะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะ อ่าชัดแบตชัดแบตอ่าโอเค มาเลย นี่ค่าหนึ่ง บึบหาย อ้าวกดผิดเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยตัวนี้ ช่วยด้วยครับพี่ อ้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายครับ หายตัว <laughs> เป็นไงล่ะตัวเอง โอ้เลือดไม่ค่อยลดเลยอะเพราะคุณ เดี๋ยวนะ ฟึบฟึบหาย เฮ้ยโอ้ยมีเจ้า ปรสิตด้วย อ้าตายเรียบร้อยโอ้โห โอ้ยแย่เลย เดี๋ยวขอกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน ไม่ไหวแฮะ เดี๋ยวดูที่ shop แป๊บนึง shop ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะเกิดผิดต้องอันนี้ ตอนนี้คิวไปแล้วเจ็ดร้อยสามสิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีตัวไหนที่เป็นไปได้ไหม ตึ๊ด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 เอาฝั่งนี้หน้าถัดไปอ่านี่ จำนวนคิวโอเค เฮ้ยเราได้ตัวนี้ละอัปเกรดพังเกอร์ น่าจะใช้ได้ละเนี่ยลองดูสิ นี่ประมาณนี้ติดตั้งเลยดีกว่าตัวเองอ้าวตายเลยลงมาอะไรวะเนี่ย ขอลองนิดหน่อยกันขอลองนิดหน่อยกันมีพลังอะไรบ้าง respawn สิอะไร <laughs> เดี๋ยวยังไม่ทันเท้าเท้ายังไม่ทันแตะพื้นตายแล้ว เนี่ยดูดิ บาปะเนี่ย สงสัยนี่ดูดิ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ยังไม่ทันเกิด ระเบิดซะแล้วดูดิ ยังไม่ทันเกิดก็ระเบิดซะแล้ว เกิดอะไรขึ้น ดูดิ สี่รอบ เพราะคุณอะไรวะเนี่ย เออ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอันนี้เร็วมากอันนี้เร็วมากปี๊ดปาดเลย ทำอะไรได้บ้างเนี่ย Crush Attack ฮะ จิ้มเหรอ สายจิ้มเหรอ ปุ๊บนี่เขาเรียกว่าวูล์ฟเวอรีน ส้วมวูล์ฟเวอรีน อุ้ยไวไวไวมาก ไวมากอุ้ยไวอย่างแรงไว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  ไวสุดๆไปเลยไวสุดๆไวสุดๆโอ้ยแจ๋ว เฮ้ย ฟุบฟุบฟุบ โอ้ยโคตรไว อืม ไวอย่างแรงไวอย่างแรง ไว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 อุ้ยไวมากนักฆ่า อุ้ยนักฆ่า นักฆ่าสายแว้นมาแล้วฟุบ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  สุดยอด อุ้ยนักฆ่าสายแว้นอะมองไม่ทันเลย หูย หุยสุดยอดนักฆ่าสายแว้นสุดยอดไปเลย อย่าให้เกิดระเบิดแน่นอน สามตัวใช่ไหม ฟึบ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  ฟึบฟึบโอ้ยจับให้ทันเดี๋ยวเลือดจะหมดเหมือนกัน โอ้ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งโอ้ยแว้นมากไปหน่อยตัวเอง เฮ้ยปึ๊บหนี ปึ๊บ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 กลิ้งกลิ้งกลิ้งอะไรเนี่ย ชนไม่ได้เหรอ มา ปึ๊บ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 โอ้โห สุดยอดนักฆ่าสายแว้น มาปะทะกันหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 ตายไหมโอ้โหตายด้วย โอ้โห ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า เอาเป็นว่าจบคลิปนี้ก่อนดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้ เริ่มเก่งขึ้นละเพราะเรามีนักฆ่าสายแว้นนั่นเองอะใครที่ชอบนะครับแมปนี้ก็เดี๋ยวพี่โอแปะลิงก์แมปไว้ให้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake ด้วยนะจ๊ะเฮ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย โอเคประมาณนี้คลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเด็กดีปิดเทอมแล้วก็พอเล่นได้นะแต่ว่าอย่าเล่นจนลืมเวลาล่ะ โอเคพักผ่อนให้เต็มที่นะครับดูแลสุขภาพด้วยอากาศมันร้อนนะจ๊ะ ตายดีกว่าโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ